ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาเติมเกมนะครับผมร้านที่มีชื่อว่า Stella Go Plus นะครับผมร้านนี้นะครับผมมีเกมมากหน้าหลายตาให้ทุกคนเลือกเติมกันนะครับผมรวมถึงราคาก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับและปลอดภัยไว้ใจได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าทุกคนนะครับผมอยากเติมเกมราคาถูกๆนะผมก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมก็ยังใช้บริการอยู่เองนะครับผมถ้าใครอยากถูกกว่าเติมเองก็ต้องร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นนะทุกคนนะก็กราบสวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม
Okay.
ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วอยู่กันในเซิร์ฟจีนกันอีกแล้วเช่นเดิมเช่นเคยเองนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้เราไม่ได้พาทุกคนมาหาตัวละครใหม่ไม่ได้พามาสุ่มตัวละครใหม่ไม่ได้พาทุกคนมาดูร่าง2แต่เราจะพาทุกคนนะครับผมมาดูกิจกรรมใหม่นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเข้ามาในเซิร์ฟไทยหรือยังนะฮะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เข้าเซิร์ฟไทยเลยนะครับผม <laughs> ก็ถ้าเข้าแล้วก็ต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมแต่อันนี้คือใหม่สำหรับผมมากๆนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับก็คือเรียกง่ายๆเลยนะครับผมสมบัติทะเลลอยน้ำนะครับผมก็จะเป็นตัวละครนางเงือกสมุทรที่เอามาร่อตาร่อใจเรามากๆนะทุกคนนะโอ้โหคือน่ารักจริงๆนะครับผมสำหรับร่างนี้เนาะแต่ไม่เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้แต่อย่างใดเลยทุกคนมันคือของพวกนี้ต่างหากครับผมที่เราจะได้ตามทางนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้ก็เล่นไม่ยากเลยครับผมเพียงแค่เราทำภารกิจที่เขากำหนดให้นะครับผมแล้วก็ได้ของรางวัลแล้วนั่นเองนะจ๊ะซึ่งทำยังไงนะครับผมก็เข้าใจง่ายๆเลยครับผมนี่ครับผมเราจะเดินทางมาอย่างนี้ผมเดินทางมาให้หมดนะครับผมเพื่อทำภารกิจนะครับซึ่งภารกิจแต่ละภารกิจนะผมก็จะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งทำภารกิจเนี่ยผมจะได้ของรางวัลนะครับอย่างเช่นอันนี้นะผมได้ขวดน้ำยามา20 ขวดนะครับผมและเปลือกหอยนะครับผมก็จะได้เป็นพวกใบสุ่มนะครับผมได้ XP นะครับได้ผงนะครับผมวิเศษนะครับซึ่งแต่ละอย่างที่ผมพูดไปเลยครับของมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมมันก็แตกต่างกันออกไปเนาะเพราะว่าสิ่งของนะผมก็จะแตกต่างกันออกหมดเลยนั่นเองครับผมเห็นไหมทุกคนตามนี้เลยละกันนะครับซึ่งภารกิจเนี่ยครับผมอย่างเช่นนะครับผมวันนี้นะครับทำให้เรานะครับผมไปล่าป่าวิญญาณนะครับผม5 ครั้งใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูละกันนะครับซึ่งถ้าเราทำภารกิจเสร็จไปนะครับผมก็ได้รับแบบง่ายๆเลยผมภารกิจนะครับเดี๋ยวกดรับให้ดูเลยละกันนะจ๊ะนี่ครับผมพอเสร็จปั๊บผมขวดมันเขย่าอย่างนี้นะครับแล้วกดรับไปเลยครับติ้งนี่คือการเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับผมได้20 ขวดแบบฟรีๆนะครับและกิจกรรมมันก็จะพาเราไปทำภารกิจที่2เองนะครับซึ่งเราไม่สามารถข้ามภารกิจได้ทุกคนนะเห็นไหมเราไม่สามารถกดข้ามภารกิจได้นะครับต้องทำข้างหน้าให้หมดก่อนนั่นเองนะจ๊ะอันนี้คือตี arena 3 ครั้งนะครับผมก็แค่นั้นแหละทุกคนอันนี้ก็ชิวๆเนาะนี่ก็สามารถเข้ามาตีกันได้นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปเลยครับผมว่าภารกิจพวกนี้นะครับผมจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับและถ้าเราทำภารกิจหมดเนี่ยนะครับผมทำทุกอย่างเนี่ยในกระดานหมดนะครับผมเราก็จะได้ของ3ชิ้นนี้ไปนะครับผมไม่แน่ใจว่าได้หมดเลยหรือเปล่านะครับผมแต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะได้หมดเลยแหละถ้าสุ่มนี่คือบรรลัยเลยนะทุกคนนะก็ถ้าเราทำภารกิจครบหมดนะครับผมได้เพชร300เพชรนะครับได้ตั๋วสุ่มคูณ7 1ใบนะครับแล้วก็ได้กล่องอันนี้นะครับซึ่งกล่องนี้สามารถเลือกได้นะครับผมตาเทวดานะครับผมหรือว่าจะเลือกหินทิพย์หรือว่าจะเลือกอันนี้ก็ได้นะครับผมที่เอาไว้ทำของตัวละครสัตว์เลี้ยงเนาะโอเคซึ่งถ้าถามว่าน้ำยาเนี้ยทำอะไรได้ผมที่ผมมีอยู่20ขวดเนี่ยทำอะไรได้นะครับ เราก็สามารถสะสมนะครับผมเก็บนะครับมาแลกของรางวัลได้เองนะครับผมจะกระดกลิ้นทำไมวะเนี่ยซึ่งเราก็สามารถได้ทั้งตาเทวดานะครับผม 2,000 แต้มนะครับหรือไม่จะเป็นหินทิพย์ก็สามารถแลกได้นะครับแล้วก็ถ้าใครแบบสายวัดดวงก็สามารถแลกอันนี้ได้นะครับผมโอ้โหซึ่งของนะผมก็จะมีเยอะแยะมากมายผมขนาดอาวุธลับยังมีนะครับแล้วก็นี่ด้วยผมใบสุ่มที่ผมอยากได้มากๆนะครับผมเปรียบเสมือน 3,000 เพชรเลยก็ว่าได้นะครับผมก็จะมีของประมาณนี้เลยละกันนะครับผมก็สามารถมาทำกิจกรรมแล้วก็รับของได้เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เหลือแค่2วันนะครับผมซึ่งเรามาช้านิดนึงแล้วผมต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมโอเคซึ่งนี่ก็เป็นกิจกรรมใหม่สำหรับผมละกันนะผมในเซิร์ฟจีนละกันนะครับผมแล้วก็จะพาทุกคนมาดูอะไรแบบนี้ละกันนะทุกคนนะซึ่งก็จะมีประมาณนี้เลยครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมถ้าชอบใจลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณทำคลิปอย่างมากๆนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.